ครับสวัสดีครับนี่ก็ สะพานมิตรภาพไทยลาวเด้อพี่น้อง แห่งที่สองนะครับ ตลาดต้องชมเอกลักษณ์พาณิชย์ นะครับพี่น้องวันนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามานะครับติดตามลงไว้นะครับ พาไปท่องเที่ยวหลายที่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ฝาก FC พี่น้องด้วยก็มานะครับ เรือข้ามฟากนะครับอยากจะข้ามเรือก็ข้ามได้เด้อพี่น้อง ข้ามสะพานก็ไปขึ้นอยู่ตมนะครับเด้อมุกดาหารนะครับ นี่ครับลุงพามาเที่ยวนะครับชม ฝากพี่น้องนะครับ FC ท่านนะครับ ก็มาติดตาม แนวทางก็คือแนวทางนะครับมาเที่ยวก็มาเที่ยวฝาก FC พี่น้องนะครับเด้อ ฝากไว้นะครับ วันนี้ ด้วย ใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง พามาเที่ยวนะครับ ฝากทุกท่าน วันนี้ก็จะไม่ข้ามก็ฝาก FC ไว้ที่แนวทาง วันนี้นะครับ ที่ปู่ จะพาพี่น้องเข้าไป กราบสักการะนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องไปขอพรปู่กันนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ ต้องเดี๋ยว มาตรงนี้แล้วก็จะ นำดอกดาวเรืองนะครับ มาถวายปู่กันนะครับ ถ้าเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลุง ถ้าอยู่ข้างนอกก็ว่าได้นะครับ ฝาก FC นะครับ แนวทางวันนี้นะครับ วิ่งข้างบนนะครับ พวงมาลัยนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับเข้ามา จากวันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับแนวทาง เอา พวงเหล็ก ปู พวงเหล็กไหวปูมีบ่
นี่ไงคะ
ครับว่าครับ
ลูกละ20 บาท
เอาครับ นี่นะครับต้องเอาชุดไปไหว้ปู่นะครับ ครับผม ครับ ได้แล้วนะครับพี่น้อง ก็จะไปไหว้ปู่กันนะครับ
ดอกไม้มาลัยไหว้ปู่ไหว้ย่า
แล้วก็ไปไหว้ด้านหน้ากันนะครับ
ดอกไม้มาลัยไหว้ปู่ไหว้ย่าจ้าชุดละ20 บาทจ้า ไหว้ด้านหน้าร่มสีฟ้าเลยนะคะ
ซื้อ56เลยครับ <coughs> ไหว้กันตรงนี้นะครับฝาก FC นะครับพี่น้อง ที่เข้ามานะครับต้องไหว้ปู่นะครับ ตรงนี้นะครับ มาจุด ธูปกันก่อนนะครับแล้วก็จะไปเสี่ยงเซียมซีนะครับวันนี้ ลุงก็พาพี่น้องมาเที่ยวนะครับวันนี้ โปรดใช้ดุลพินิจเด้อโปรดใช้วิจารณญาณด้วยครับเด้อในการรับชมนะครับพี่น้อง ก็มา ขอพรปู่กันนะครับ กับฝาก พี่น้องนะครับก็มาติดตามนะครับ สูงมากนะครับ ก็ช่วงนี้เข้าไม่เข้าไปข้างใน อะไรนะครับก็ไหว้ปู่อยู่ข้างนอกนะครับนี่นะครับดอกไม้และธูปเทียนพี่น้อง มาไหว้กันนะครับ พรกันนะครับฝากพี่น้อง FC นะครับ ก็มาติดตาม สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพุทธายะโอมตีระสันติตีสเลสนะโมนะละยะนะลายะโอมยาสีหระสีสิริยา มหาอริเยพุทเททยายะ มหาเตชาจละพลัง พละพลังมหานะโมพุทธายะโอม นะมะพะทะสาธุสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทา องค์มหาลาโภพระปู่ศรีสุโธปูเชมิด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภ ปู่ศรีสุโธปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภพระปู่ศรีสุโธปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา องค์มหาลาโภพระปู่ศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ มาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวาปูเชมิ ด้วยเดชแห่งบุญญาธิการขององค์พระปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาขอให้โลกจง มีความสุขความเจริญ พ่อปู่พญานาคก็ดี ขอจงลงมาดลบันดาลให้ผู้ขานี่จงร่ำรวยร่ำรวยด้วยเถิดสาธุ ครับพี่น้องก็ จินก็จะเสี่ยงเซียมซีกันนะครับจะได้ ตัวเลขอะไรก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเนาะ ฝากนะครับ พรปู่นะครับวันนี้ สาธุ ด้วยเดชแห่งบุญญาธิการด้วยแห่งบุญผู้ขาขอ นี่นะครับวันนี้ก็จะมาเสี่ยงเซียมซีดูว่า จะได้เลขไหนอย่างไรนะครับฝาก FC พี่น้องผู้ก็มานะครับ ขอด้วยอนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับขอให้ได้3ตัว2ตัวเด็ดๆก็แล้วกันนะครับ ด้วยใจที่สารออกมาเลขได้ผู้ก็ที่ซื้อน้ำเด็กนั่นแหละ ฝาก FC พี่น้องผู้ก็มานะครับเด้อ ได้3ไม้พี่น้อง ออกมา3ตัวเลย พี่น้อง ตัวเลขนะครับ จะเป็นนะครับตัวเลขนะครับตัว แรกคือนี่ครับพี่น้อง เป็นเลขอะไรนะครับ
เอาไปเสี่ยงเซียมซีให้ยายเหรอ
ครับก็ได้ตัวเลขนะครับ ก็451956เด้อพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ จงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้อง FC นะครับก็มา พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอพรจากปู่พระพรหมแล้วนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ องค์ปู่นะครับจงช่วยดลบันดาล ให้ลูกช้างจง มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุ โมทนากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
เสี่ยงเซียมซีให้ยายเหรอ
ครับก็ได้ตัวเลขนะครับ 451956เด้อพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ จงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้อง FC นะครับก็มา พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอพรจากปู่พระพรหมแล้วนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ องค์ปู่นะครับจงช่วยดลบันดาล ให้ลูกช้างจง มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุ โมทนากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปพระเจ้าไหมจะถ่ายให้ จะถ่ายรูปว่าจะถ่ายให้
ไม่อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
อันนี้สมหวังจ้ะ100เดียวจ้ะ สุกแล้วซื้อให้หน่อย
ลูก
สุกแล้วค่ะ ถุงละ100
เขาเรียกอะไรเนี่ย
สมหวังไงคะจ้า
สมหวัง อ๋อ
ซื้อให้หนูหน่อย มันสุกแล้วนี่
<laughs> ครับผมทานไม่เป็นครับ
ทำไม
<laughs> ไม่เคยทานครับ
สิคะ
ต้องไป นั่นนะแถวนั้นนะ เขาเรียกอะไรซุ้มเก้าซุ้มอะไรนั่นน่ะ ก็ไปถาม เด็กน้อยที่นู่นแหละครับ ครับฝาก FC พี่น้องนะครับก็มาติดตาม วันนี้มาเที่ยวกันนะครับที่แก่งกระเบาพี่น้อง ก็ผู้คนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าที่นี่ คน นี่นะครับ เห็นป้าย
เสี่ยงเซียมซีให้ยายเหรอ
ครับก็ได้ตัวเลขนะครับ 451956เด้อพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ จงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้อง FC นะครับก็มา พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอพรจากปู่พระพรหมแล้วนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ องค์ปู่นะครับจงช่วยดลบันดาล ให้ลูกช้างจง มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุ โมทนากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปพระเจ้าไหมจะถ่ายให้ จะถ่ายรูปว่าจะถ่ายให้
ไม่อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
อันนี้สมหวังจ้ะ100เดียวจ้ะ สุกแล้วซื้อให้หน่อย
ลู ก
สุกแล้วค่ะ ถุงละ100
เขาเรียกอะไรเนี่ย
สมหวังไงคะจ้า
สมหวัง อ๋อ
ซื้อให้หนูหน่อย มันสุกแล้วนี่
<laughs> ครับผมทานไม่เป็นครับ
ทำไม
<laughs> ไม่เคยทานครับ
ต้องไปที่นู่นสิคะ
ต้องไป นั่นนะแถวนั้นนะ เขาเรียกอะไรซุ้มเก้าซุ้มอะไรนั่นน่ะ ก็ไปถาม เด็กน้อยที่นู่นแหละครับ ครับฝาก FC พี่น้องนะครับ ก็มาติดตาม วันนี้มาเที่ยวกันนะครับ ที่แก่งกระเบาพี่น้อง ก็ผู้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่ คน นี่นะครับ เห็นป้ายนะครับ พี่น้อง เห็นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะไปที่ระเบียงบุญนะครับ นี่ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา นี่เลยนะครับพี่น้อง มาที่นี่เลยนะครับ ทุกท่านนะครับก็มานะครับติดตามลุงนะครับฝากไว้นะครับ ใครอยากมาท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับลุงจะพาไป ชมนะครับตอนนี้ก็หิวข้าวแต่ยังไม่ได้ อย่างแรกก็ยังไม่ได้ถึงนะครับเข้าไปดูที่ องค์พญานาคนะครับ มีแผงลอตเตอรี่นะครับ <coughs> มาถึงที่นี่ก็ต้องมาไหว้ ปู่นาคนะครับ แดดก็ร้อนนะครับ กราบปู่ขอพรก่อนนะครับเสี่ยงทายตัวเลขก่อนนะครับ กราบปู่นะครับเสี่ยงทาย วันนี้ลุงจะมาล้วงไข่นะครับ ก็เสี่ยงทายนะครับ เป็นซีนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปเกเมหิเมเมตังเมตัง เอลาปฏิหิเม ปฏิยาปเตหิเมเมตังเมตัง กัญญาโกมะเจติจวะธมิ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอภิปูชยามิเอเตนะสัจเจวัชเชนะ โส ทิเมโหนตุสัพพทา สาธุ ข้าพระพุทธเจ้าที่ เราก็ได้องค์ปู่ โตและปู่พญานาคนะครับ ยังจะมาขอ ตัวเลขที่น่าจะเป็น สำหรับวันนี้ ลูกจะขอล้วงไข่ขึ้นมาก่อนให้ FC ทุกท่านได้รับชมกัน ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอ3ตัวบนและ2ตัวล่างโดยเถิดสาธุ ครับตัวเลข3ตัวบนนะครับ ปู่จะได้ตัวไหนแบบตัวไหนนะครับฝาก FC นะครับพี่น้อง นี่นะครับตัวเลข ที่ได้นะครับ ได้เลข2นะครับ4นะครับ F นะครับนี่ครับ พี่น้อง ลุงได้มาแล้วนะครับ ลูกบอลตัวแรกได้เลข2นะครับ ครับได้เลข2นะครับเป็นลูกบอลเสี่ยงทายนะครับ ได้เลข2ครับนี่ครับบอลเสี่ยงทายนะครับ2มาแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นตัวเลขต่อไปนะครับ และตัวไหนอย่างไรนะครับ ได้เลข2นี่ครับได้สีเหลือง 2 7นะครับ เป็นเลข7นะครับ2แล้วก็7นะครับ ฝาก FC พี่น้องครับนี่ครับเลข7นะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ เป็นเลข7นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องฝาก FC นะครับด้วยความเชื่อ ส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับถ้าปู่ให้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ ฝาก FC ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับได้มาอีกแล้วนะครับตัวที่3จะเป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้นะครับ <coughs> พี่น้อง ก็6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ได้2 6 7ถ้าเรียงตัวนะครับ ถ้า เป็นอีกตัวนะครับก็น่าจะเป็นนะครับ กลับได้นะครับ6 7 2 7 9 2นะครับ726นะครับเด็กครูปรีชาหรือไม่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ พี่น้อง ลงให้นะครับสำหรับงวดวันที่1นะครับขอพรปู่นะครับ ปู่ท่านให้นะครับ ก็มาเสี่ยงทายกันที่ เซียมซีนะครับจะได้ ไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับได้มาใบที่ นี่นะครับ ใบที่8นะครับเป็นใบที่8นะครับลุงก็จะไปอ่าน <coughs> ตัวเลขนะครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับผู้เข้ามาติดตามด้วยความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ ก็แนวทางนะครับจะพา ก็ตามความที่ว่านะครับ ก็ประมาณนี้ฝาก FC พี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ มากันแล้วนะครับ กดติดตามนะครับ มาถึงนะยังต้องกลับไปทานข้าวนะครับฝากพี่น้อง FC ไว้ด้วยนะครับแนวทาง ตัวเลขนะครับวันที่1นะครับเดี๋ยวลงให้นะครับแนวทางสวัสดีครับ ครับก็ถ่ายคลิปนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง เช่นเคยนะครับลุงลงให้นะครับ ฝากไว้นะครับพี่น้องขอให้ร่ำรวยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ วันที่31นะครับหาซื้อก่อนนั้นก่อน โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ท่านทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับฮานอยตัววิ่งตัวรูดนะครับสำหรับวันนี้ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ หวยใหญ่หวยรัฐบาลและออมสินตัวเดียวกันนะครับในชุดเดียวนะครับหาซื้อก่อนอั้นนะครับสวัสดีครับ